สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุ่นจะมาพาวาดรูปดอกไม้ด้วยสีโปสเตอร์กันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษไซส์ A4 แล้วก็ดินสอ อันดับแรกเราจะมาร่างภาพด้วยดินสอกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนร่างภาพแบบเบามือนะคะ อย่ากดดินสอเข้มเนาะ ถ้ากดเข้มแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นรอยดินสอชัด เวลาเราลงสีแล้วมันจะทำให้เราเห็นรอยดินสอนะคะ ร่างภาพตามแบบรูปที่ครูแนบให้เลยค่ะ แนะนำว่าให้ร่างเป็นรูปทรงของลักษณะเลขาคณิตนะคะ แบบนี้ พอร่างรูปภาพเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงสีกัน สีแรกที่ครูจะลงนะคะ คือสีฟ้า ลงไปให้ทั่วของแจกันเลยค่ะ แบบนี้เลย พอเราลงสีเสร็จแล้วรอให้แห้งนะคะ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรพิเศษมาพัดได้นะคะ ให้สีแห้งไวๆเนาะ หลังจากสีแห้งแล้วนะคะเราก็จะมาระบายสีขาวกันค่ะ สีขาวเราจะระบายทางขอบฝั่งทางด้านซ้ายของตัวแจกันนะคะ ระบายเพื่อให้ตัวแจกันเนี่ยค่ะ มีมิติมากยิ่งขึ้น เป็นการไล่แสงเงาของตัวแจกันนะคะ แล้วก็พัดอีกรอบนึงนะคะ พัดไปเรื่อยๆรอแห้งแล้วก็ซ้ำสีขาวอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อให้สีขาวมันเด่นชัดขึ้นมาตรงช่วงท้ายๆของตัวแจกันนะคะ ตรงช่วงก้นของตัวแจกัน <laughs> โอเค ต่อไปเราก็จะระบายสีน้ำเงินเข้ม เป็นการไล่แสงเงาของตัวแจกันเช่นกัน ระบายสีน้ำเงินเข้มไปเลยค่ะ ระบายให้ ทางฝั่งขวามือของเรานะคะ ไม่ต้องระบายจนทั่วนะคะ ระบายแค่ กินพื้นที่มานิดนึงก็พอนะคะ กินพื้นที่มาทางฝั่งทางสีขาวตรงข้างล่างก้นแจกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ระบายสีเขียวค่ะ รองพื้นพวกตัวใบไม้แล้วก็กิ่งก้านใบไม้นะคะ ด้วยสีเขียวอ่อนให้ทั่ว พอระบายเสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่มมิติของใบไม้แล้วก็ก้านใบไม้นะคะ ด้วยสีเหลือง ใส่แต้มเติมลงไปนะคะ ตามขอบของใบไม้ ตามขอบของกิ่งก้านใบไม้นะคะ เติมไปเลย เติมสีเหลืองเข้าไปเลยค่ะ ให้ทั่วเลยนะคะ พอเติมสีเหลืองเสร็จแล้วเราก็จะมาเติมสีเขียวเข้มค่ะ สีเขียวเข้มนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มมิติให้ตัวใบไม้แล้วก็ก้านใบไม้ของเรานะคะ มีมิติมากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีก แล้วก็แตะแตะนิดนิดหน่อยหน่อย หลังจากนั้นเราก็มาระบายตัวดอกไม้กันค่ะ ดอกไม้เราใช้สีส้มแดงนะคะ ก็จะเน้นสี ผสมสีก็จะใช้สีแดงเป็นหลักนะคะ ใส่สีเหลืองนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะออกเป็นสีส้มแดงระบายให้ทั่วเลยค่ะ ตามลักษณะที่เราร่างเอาไว้นะคะ ระบายไป แต่ตรงข้างบนของดอกไม้เราจะไม่ระบายเป็นวงกลมเลยนะคะ เราจะทำให้เขามีเป็นเหมือนกลีบของดอกไม้นะคะระบายให้ทั่วค่ะ แล้วก็รอแห้ง หลังจากนั้นก็แต่งแต้มสีเหลืองลงไปค่ะ เพิ่มแสงและเงาให้กับตัวดอกไม้ของเขานะคะ ให้มีมิติมากยิ่งขึ้น ระบายให้ครบทุกดอกเลยนะคะ ใส่สีเหลืองให้ครบเลยค่ะ แต้มนิดๆนะคะ ตรงด้านขอบแล้วก็ด้านบนของตัวดอกไม้นะคะ ใส่ลงไป เก็บรายละเอียดของงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงสีพื้นหลังกันด้วย